พี่น้องคะ มื้อนี้ปวดหัวว่าสิบ่ อัดวิดีโอหรอกค่ะ ว่าสิย่างมาเฮ็ดงานซื่อๆนี่ล่ะ เพราะว่าปวดหัว ไปฮอดที่ทำงานก็สิกินกาแฟกินกล้วยหอมสักหน่อยหนึ่ง มันเป็นหยังคือปวดหัวบ่นี่ ว่าสิบ่อัดวิดีโอย่างมาฮอดวินมอเตอร์ไซค์ว่า เอ้า มื้อนี้คือบ่อัดวิดีโอล่ะว่าซั่นว่า ก็เลยว่า เอ้า เว้าอยู่เดี๋ยวนี้ได้ติดตามช่องข่อยบ่หมู่เจ้าว่าซั่นดอก ถามวินมอเตอร์ไซค์บ่แล้วซั่น ชื่ออีสาน UK เด้อ ภาษาอังกฤษว่าซั่นดอก ISAN เลยเปิดให้เพิ่นเบิ่ง เพิ่นเลยว่า เออ เดี๋ยวสิกดติดตามดอกว่าซั่น ยามคอนโดวินมอเตอร์ไซค์อิหยังออกช่องข่อยหมดแล้วเด้ว่าซั่นดอก เว้าให้เขาเจ้าฟัง <laughs> พี่น้องกะ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดมาปวดหัวแต่เช้าแท้เนาะบาดนี้ หญิงสองชาย ไม่หมายไม่คิดจะเป็นไปได้ สวรรค์ท่านดู สวัสดีครับ ทั้งที่ใจก็ยังรัก จะทำฉันใด อยากใส่ปัญหาหัวใจ ฮอดที่ทำงานแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ถ่ายไว้เป็นความทรงจำเนาะค่ะพี่น้อง กูเมื่อย กูปวดหัวได้มื้อนี้ ปวดหัวแล้วกะ คือว่ามัน หัวใจมันบีบนำนะคะพี่น้อง หัวใจมันบีบตึบตึบตึบอยู่ค่ะพี่น้อง เทิงปวดหัวพร้อม มันบ่แม่นว่าความดันขึ้นบ่เหรอ มันบีบหัวใจแล้วก็ปวดหัวแม่พี่น้อง แต่ว่าก็บ่ได้เป็นความดันดอกเนาะ แต่ว่าคันเกี่ยวกับจั่งซี้นี่ ลางเทื่อเขาก็ว่า อาจสิเป็นความดันต่ำหรือความดันสูงบ่เหรอ คันเกี่ยวกับปวดหัวนี่พี่น้องคะ สิมากินกาแฟอยู่ที่ทำงานนี่ล่ะค่ะ มาแต่เช้า เพิ่งแต่ 7 โมง 5 นาที 10 นาทีหนึ่งค่ะพี่น้องคะ เข้างาน 8 โมงพุ้นล่ะ แต่ว่ามาก่อนค่ะ มานั่งกินกาแฟอยู่ที่ทำงานนี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ ปวดหัวได้ผลมื้อนี้ จักปวดหัวตึบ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  ทั้งบีบหัวใจนำ แม่นอยู่ดอก คันคนนอนเดิกมันสิปวดหัว พี่แอนบ่อยู่เด้อมื้อนี้ ทุกเทื่อนั่นพี่แอนที่เป็นผู้ต้มน้ำไว้ให้นี่ เออ กูเพิ่งจะเสียบ พี่แอนบ่อยู่ มึงมีหยังกินแล้วบ่เอาบ่กล้วยหอมนี่เอากูให้กล้วยหอมมึงนี่เอา
แม่มีบอกไปกินเด้อ
เออเอาไปโลดกูให้กูมีอยู่
ไหน
อันเดียวกูก็ซื้อมาเผื่อมึงอ่ะละมึงเอาไปโลด
คุณอะไรล่ะมันสุกแล้วบ่แม่
ยากกูบ่ฮู้
มันเขียวอยู่เลยล่ะ
โอ้ เอามึงเลือกเอาฉันมึงอยากได้รูปใด
เออเอาเอออันนี้
มันคือเหลืองแล้วมึงก็เว้าเอากูก็สิคันว่าดิบกูก็สิกินได้บ่ซั่นว่าบ่
บ่อันนั้นมันเหลืองอยู่กินได้
หาพัดก่อน เทิงสิปวดหัวเทิงสิมาฮ้อนอีกแล้วบัดนี้โอ้ยหาพัดก่อนพี่น้อง พัดช่วยชีวิตนี่นี่ พัดอันนี้ก็เป็นพัดพี่แอนหายเด้อนี่พัดช่วยชีวิตนี่ เมื่อวานนี่ก็อัดผู้นั้นผู้นี้ว่า
นี่กูไม่อยากให้อันแล้ว
อัน ในฐานะที่พี่แอนสิออกจากเอแบกนี่สิฝากขอความมีหยังถึงพี่แอนแน่สั่นเจ้าของนี่ก็ถือกล้องไปหาผู้นั้นผู้นี้เนาะค่ะผู้ใดเขาก็เว้าหมดแล้วเจ้าของนี่บ่ทันได้เว้าอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ เว้าฝากถึงพี่แอนนั่นเนาะ โอ้ยฮ้อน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  อัน คันเจ้าของสิฝากถึงพี่แอนนี่ก็สิฝาก หลายคักกว่าหมู่อยู่ดอกค่ะเพราะว่า อัน ผิดพลาดประการใดที่เคย ทำให้พี่แอนขุ่นข้องหมองใจก็ให้พี่แอนอภัยให้ในเด้อเพราะว่าลางเทื่อก็เว้านำเพิ่นบ่ม่วนเนาะค่ะ มันมีความเป็นคือจังเป็นญาติเป็นเอื้อยเป็นพี่เป็นน้องกันนะคะ มันนั่น ก็เลยเว้าอีหยังให้กันได้หลายอย่างเนาะค่ะแต่ว่าก็ฮักพี่แอนหวังดีต่อพี่แอนนะคะพี่น้องค่ะ
ปวดหัวเลยจะไปหาผมตึง
บ่ตึงบ่ตึงเพราะว่าดึงขึ้นแล้ว กาแฟดำนี่ก็ซอยแก้ปวดหัวได้อยู่เด้ค่ะพี่น้องมันมีคาเฟอีน มื้อนี้สิกินกาแฟบ่ช้อนเดียวดอกค่ะพี่น้องค่ะสิกินจัก2ช้อนค่ะพี่น้อง แต่ว่าคัน ใส่ขิงพร้อมค่ะพี่น้องกาแฟใส่ขิง ยกมาให้แหน่อีหล่าคำแพง ขอบพระคุณหลายๆ ในความเมตตากรุณาปราณีพี่น้องค่ะใส่แต่มันนี่นี่ผู้นี้ใส่เต็มกว่านี้ เออ พี่รอดมาแล้วบ่ฝน เออแล้วใส่บาตรซุมื้อกู มาท่านบาตรอยู่แล้วแต่ว่ากูบ่ไปกูปวดหัว กินกาแฟดำแล้วมันสิกินอันนั้นได้บ่พี่น้อง กินกาแฟดำแล้วมันสิกินยาพาราได้อีกบ่
เอาบุญมาฝาก
อนุโมทนาสาธุพี่ร้อนไปใส่บาตรมาแล้วค่ะมื้อนี้คุณแม่ปวดหัวบ่ได้ไปใส่บาตรค่ะพี่น้อง นี่ยาพาราก็มาเตรียมไว้แล้วนี่
นั่นละนั่นละ
ยาพารากินกาแฟดำกินกล้วยหอม
เออ
คือสิ
กินแล้วก็ กินยาซะ
เจ้าของกินแล้วบ่
กินแล้วเขากินแล้วเขาก็ไปใส่บาตร
มาทันอยู่บาทแต่ว่าบ่ไปเพราะว่ามันปวดหัว อยู่มหาลัยอินเตอร์แต่ว่าเว้าอีสานค่ะพี่น้องค่ะอีสานก็เป็นอินเตอร์คือกันล่ะเนาะ เพราะว่าคำว่าอินเตอร์นี่มันก็มีต้อง มีทุกภาษานั่นล่ะค่ะ เขาภาษาอังกฤษเท่ากับภาษาลาวล่ะค่ะพี่น้องค่ะ กาแฟกล้วยหอม เอ๊ะเป็นหยังคือเจ็บหัวใจวะ เป็นหยังหัวใจมันคือบีบตึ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 บวะ ปวดหัวก็ว่าปวดหัวอยู่ดอกค่ะพี่น้อง ตาก็คือเป็นบวมๆหลังก็ปวดค่ะ หลังนี่ก็ปวด มันสิติดอยู่บ่น้อโควิดนี่ เพราะว่าเจ้าของก็อยู่คอนโดเนาะเข้าลิฟต์ก็เข้าอันเดียวกัน ก็จักสิว่าจั่งใดล่ะค่ะพี่น้องทรงบ่สำบาย วัดไข้อยู่มื้อเช้านี้ออกจากคอนโดก็ เขามีเครื่องวัดอุณหภูมิอยู่หน้าคอนโดก็วัดอยู่ มันก็36อยู่เดะค่ะ เอาพี่น้อง กินกาแฟดำแล้วมันสิกินยาพาราได้อยู่บ่ รึมันสิตีกันบ่พี่น้อง หรือจั่งใด กาแฟดำก็กินหลายหลายแหม มันสิบ่บีบหัวใจไปหลายกว่าเก่าบ่รึ มันเจ็บหัวใจแหม